ทุกคนครับ วันนี้จะพามาดูการแปรรูปไม้ท่อนขนาดเล็กๆขึ้นมาถึงขนาดกลางๆกันครับผม อันนี้จะเป็นท่อนไม้ขนาด เล็กนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เราจะได้ <laughs> ไม้ แปรรูปที่เป็นขนาดเท่าไหร่กันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผม ผมว่า ท่อนขนาดนี้น่าจะเป็นไม้หน้าสามนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ว่าไม้ท่อนเนี้ย ขนาดเท่าเนี้ย จะได้ไม้ขนาดเท่าไหร่ แล้วได้กี่แผ่นนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คนเลื่อยนะครับเขาต้องคำนวณนะครับ ว่าเฮ้ยไม้ท่อนเนี้ย เราจะแปรรูปมาเป็นไม้ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยผม คนเลื่อยเนี่ยค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับ ทุกคนต้องมีประสบการณ์นะครับผม ถ้าไม่มีประสบการณ์แบบเลื่อยแบบไม่ได้ดูไม่ได้ อะไรยังไงนี่คือทำให้เสียไม้ได้นะครับ ทุกคน นี่ครับผมอันดับแรกเขาก็จะ เลื่อยด้านข้างออกให้มันเรียบๆก่อนนะครับผมนี่ เลื่อยแต่ละด้านแต่ละด้านให้มันเรียบๆครับผมทั้ง4ด้านเลยนะผมนะครับเขาก็จะ นี่ครับเขาจะใส่ด้านข้างออก นี่ครับ พอใส่ด้านข้าง ข้างใดข้างหนึ่งครับผมให้ได้ขนาดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ขึ้นเป็นแปรรูปเป็นไม้เลยนะครับผม อันนี้ออกด้านที่2เรียบร้อย มา นี่ครับ อันนี้ออกด้านที่3นี่ ด้านที่3เนี่ยออกแล้วด้านนั้นได้ขนาดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาเข้าร่องเลยครับผม มันจะมีไม้ที่เขาเสียบปรับขนาดอีกทีนะครับเห็นเขาออกไหมครับมาครับผมคราวนี้ได้ ขนาดนี่ครับได้เหลี่ยมได้ไม้เหลี่ยมละเดี๋ยวเอาฝั่งนี้นี่เซาะให้มันเหลี่ยมดีๆก่อนนี่ครับผม อันนี้แบบฝีมือเลยนะครับไม่ได้ใช้ไม้ วัดขนาดประกบไปเลยครับผมก็คือ ใช้แบบฝีมือประสบการณ์ล้วนๆพอได้ขนาดปุ๊บเนี่ยครับเขาก็จะมีไม้วัดขนาดเสียบมาผมว่าอันนี้จะเป็นไม้หน้าสามนะครับดูครับ มาแล้วครับนี่ได้มาเป็นแผ่นที่หนึ่งเพราะว่าเป็นไม้ตกเกรดนะครับไม่ใช่ไม้เกรด A เป็นไม้หน้าสามแบบตกเกรดตกเหลี่ยมนะครับผม ท่อนนี้ผมว่าน่าจะได้สัก3อันนะครับ3แผ่นไม้หน้าสาม แบบตกเกรดเนี่ย3แผ่นนี่ครับผม นี่ครับหนึ่งได้มาหนึ่งแล้ว อันนี้ก็จะเอาฝั่งด้านข้าง เอาปีหรือเอาเปลือกอะไรด้านข้างตรงนี้มันออกก่อนนะครับผมนี่ครับ นี่โอเค นี่ครับ เมื่อกี้ได้เป็น1แผ่นแล้วครับทุกคนนะนี่ครับ พอได้ปุ๊บนะครับเขาก็จะเอาไม้วัดขนาดนะครับนี่ครับมาเสียบไว้ปุ๊บ แล้วก็มาเลื่อยแปรรูปนี่ โอเค ผมว่าท่อนเนี้ยได้ไม้หน้าสามตกเกรดครับผม 3 แผ่นครับผม นี่ครับผม นี่การเลื่อยแปรรูปไม้สักทองนะครับผม แต่ละขนาด อันนี้จะเอาขนาดเล็กมาให้ดูก่อนครับผม มันก็จะได้เป็นไม้หน้าสามนี่ครับผม ได้มา 3 แผ่นนี่ อย่างนี้เลย <laughs> นี่ครับผม พาทุกคนมาชมมาดูนะ เผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับผม การแปรรูปไม้สักทองขนาดต่างๆ นะครับผม อันนี้จะเป็นขนาดเล็ก ได้ไม้หน้าสามมา 3 แผ่นนะครับผม เป็นแบบตกเกรดนะครับผม โอเคครับทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ